แบรนด์ Medileen มีโปรโมชั่นครบรอบ 12 ปีนะคะ รีบตุนกันได้เลยนะคะคำว่าโปรโมชั่นก็คือ special พิเศษเนาะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ รอบนี้นะคะ หมดเขต 10 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ เพียงซื้อสินค้าใดๆก็ได้ครบ 1,000 บาทนะคะ ลดทันที 12%เลยนะคะ หรือว่ามีโปร special มากกว่า 12%ก็คือโปรแถมนะคะ แต่ถ้าจะเอาโปรแถมจะไม่ได้ลด 12%แต่คุ้มกว่าค่ะ เดี๋ยวบอกให้ดูนะคะ อย่างเวโรนิก้านะคะ ซื้อ 2 กล่องราคาปกติ 3,900 จะได้แถมฟรี 10 ซอง 10 ซองเนี่ยมูลค่า 650 บาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโปรแถมจะคุ้มกว่านะคะ แล้วก็มีโปรแถมตัวพีโรติกนะคะ ซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 5 ซองนะคะ แล้วก็จะมีบีเวลนะคะ วิตามินชะลอวัยซื้อ 4 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง ส่วนรอบนี้นะคะ แคลรีวิตามินผม วิตามินสิวนะคะ ไม่มีโปรแถมเนาะ จะมีแค่โปรลด 12%นะคะ สกินแคร์นะคะ ซื้อกันแดดซื้อ 3 หลอดแถม 1 หลอด หรือเลือกแถมเป็นเจลล้างหน้าได้เลย แล้วก็มีโปรเจลล้างหน้าซื้อ 3 แถม 1 ที่สำคัญสะสมแต้มได้สะสมแต้มรอบนี้เทียบเท่า 10%เลยนะคะ คุ้มมาก